สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน วิธีการสร้างกระแสผีนะครับ และแรงดันผีนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ ใต้วิดีโอนะครับที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ จากนั้นคลิกที่สารบัญครับ สารบัญ MICROCONTROLLER ครับ จากนั้นคลิกที่สอน เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด จากนั้นก็คลิกไปที่ สิบหกนะครับอยู่ที่ ซี สิบหก นะครับสอน เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด ซี สิบหกนะครับวิธีสร้างแรงดันผีนะครับและกระแสผี หลังจากคลิกเข้าไปแล้วก็อ่านเอาเลยแล้วทำตามได้เลยนะครับ วิธีสร้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอทบทวนนิดนึงครับแรงดันผีกระแสผีคืออะไรนะครับ แรงดันผีก็คือการเกิด แรงดันผีเกิดจากการ induce นะครับ induce ขณะที่ มันมีเกิดจากการ induce นะครับ หรือดึงเข้าดึงเข้ามานะครับ ระหว่างสายหรือระหว่างลายวงจรนะครับ และจะเกิดกระแสต่ำนะครับกระแสมันจะมีต่ำๆเองนะครับระดับไมโครแอมป์เท่านั้นนะครับไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแต่มิเตอร์เข็มกับมิเตอร์ดิจิตอลสามารถวัดขึ้นได้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีความต้านทานสูงมากนะครับ เวลาวัดเนี่ยกระแสเพียงนิดเดียวระดับไมโครแอมป์ โวลต์มันก็ยังขึ้นมาตรงๆเลยนะครับตรงกับแหล่งจ่ายเลยเพราะฉะนั้นก็อันนี้เรียกว่าแรงดันผีเวลาวัดก็จะเจอแรงดันผี เพราะสาเหตุนี้นะครับ เพราะสาเหตุที่มิเตอร์ดิจิตอลของเรามีความต้านทานสูงเกินไปนะครับ เพื่ออะไรครับสูงเพื่อให้วัดแล้วแม่นยำนะครับไม่สูญเสียนะครับ มันก็เลยเกิดแรงดันผีขึ้นมาเพราะว่ามันความ มีความต้านทานสูง นะครับแต่การวัด ระดับไมโครแอมป์นะครับ โวลต์ก็ยังแม่นยำสูงนะครับเท่าแหล่งจ่ายเลยนะครับ เนื่องจากมันมีความต้านทานสูงนั่นเองครับ เอ่ออย่างเช่นเราเดินสายไฟเผื่ออนาคตนะครับอย่างนี้นะครับ แรงดันผี จะเกิดอย่างนี้นะครับ เอ่อ อ่าคือเราเดินสายไฟไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือไฟ เอ ซี นะครับแล้วเราเดินเข้ามอเตอร์นะครับตัวนี้ทำงานได้นะครับ ส่วนนี้เราเดินเผื่อไว้ แล้วก็รัดไว้ด้วยกันนะครับ มันจะเกิด uninduce นะครับ induce กระโดดไฟเข้ามาในสายได้นะครับ แต่กระแสนั้นจะระดับต่ำระดับไมโครแอมป์นะครับ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัว ELECTRONICS ทำงานได้ ครับ แต่มิเตอร์ ดิจิตอลนะครับอันนี้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับอันนี้มิเตอร์เข็มนะครับ จะวัด ถ้าวัดใน range ปกตินะครับ range โวลต์ A โวลต์ เอ ซี นะครับจะมีความต้านทานห้าเมกนะครับ ซึ่งมันจะวัดแล้วโวลต์มันจะมีโวลต์เท่าแหล่งจ่ายตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกกระแสผีแล้วนะครับ ส่วนมิเตอร์เข็มก็ก็จะตั้งไว้ที่ range พันนี้นะครับ ความต้านทานก็จะสูงมากนะครับ range พันนี่ของโวลต์ เอ ซี นะครับ แปดจุดเก้าเก้า เมกนะครับ range พันโวลต์ เอ ซี อยู่ แปดจุดเก้าเก้า เมกเพราะฉะนั้นวัดแล้วมันจะแม่นยำสูงครับจะขึ้นนะครับ เข็มจะตีขึ้นเท่าแหล่งจ่ายเลยนะครับ แรงดันผีเนี่ยนะครับ ทำให้เรางงว่าเออมันมีแรงดัน แต่จริงๆนะเป็นแรงดันผี ไม่สามารถใช้อะไรได้ระดับไมโครแอมป์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราปรับไป low range เอ่อ low Z อย่างนี้นะครับ จะมีความต้านทานแค่ สาม เค นะครับ เปรียบเสมือนว่าเวลาวัดแล้วมันผ่าน R สาม เค แล้วลงกาวนะครับ ซึ่ง สาม เค ต่ำมากนะครับ เปรียบเสมือนช็อตเลยนะครับ มันจะกลายเป็นศูนย์เลยนะครับ อ๋อในระดับไมโครแอมป์เนี่ยถ้าเจอ สาม เค เข้าไป มันจะ ดึงไฟจนตกลงเหลือศูนย์ได้นะครับ ที่ range low Z แต่ถ้ามันมีโวลต์จริงขึ้นมา มันจะไม่ตกเหลือศูนย์นะครับ มันจะมีโวลต์ เท่าเกือบเท่าแหล่งจ่ายนะครับ แต่มันก็ไม่เท่าทีเดียว ลดลงมาหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามัน สาม เค นะครับ ถ้า ห้า เมตรนี่ก็จะแม่นยำสูงนะครับ ส่วนมิเตอร์ดิจิตอลอ่านี่มิเตอร์เข็มครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราค่อยๆปรับ range ลงมานะครับ ถ้าเป็นผีจริง มันก็จะสามารถปรับ range ต่ำๆก็วัดเข็มขึ้นได้ หรือเข็มตีขึ้นสุดก็จริงแต่ไม่แรงไม่พัง เราก็จะรู้ว่ามันเป็นแรงดันผีได้ เออส่วนอะไรนะครับ ทีนี้ อ่าหรือ อ่าหรือการต่อลายวงจรชิดกันมากๆ เช่นอ่า อย่างนี้นะครับ ภายในมันจะมีลายวงจรนะครับ อุปกรณ์นับพันตัวนะครับ มันจะชิดติดกันมากนะครับ แต่ในช่องทางปกติไม่สามารถเกิดแรงดันผีได้นะครับตรงนี้ ในช่องทางปกติที่ใช้กันไม่มีแรงดันผีให้เห็น ถ้ามันเกิดแรงดันผีให้เห็น MICROCONTROLLER เบอร์นั้นก็คงขายไม่ได้นะครับ มันจะไม่มีแรงดันผี แต่ถ้าเราล่อมันออกมาเนี่ย มันจึงจะออกมานะครับ วิธีทำนะครับ สร้างแรงดันผี วิธีสร้างก็คือเอา R ร้อย เค นะครับ โดยเราเขียนคำสั่ง คำสั่งนะครับคำสั่งให้ขา ในการทดลองผมเขียนคำสั่งให้ที่ขา พี สามสิบสี่ ครับ ให้เป็น logic หนึ่งครับ เมื่อเขียนให้เป็น logic หนึ่งปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นขานั้นก็จะกลายเป็นขาซอสนะครับ ขานั้นก็เป็นขา source source ก็คือจ่ายแรงจ่ายไฟออกมาครับ ส่วน sink ก็ไฟข้างนอก จมลงไปข้างในแล้วลงกาวก็เรียก sink อันนี้ซอสก็คือจะจากแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายของ MICROCONTROLLER นะครับพุ่งออกมาเรียกซอส เมื่อเราเขียนให้เป็น logic หนึ่งมันก็จะเป็นซอสทันที กระแสออกมาแค่เบอร์นี้นะครับ AT แปด เก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง ออกมา ยี่สิบ ไมโครแอมป์ครับ มันต่ำมากอยู่แล้วนะครับ แล้วเราผ่าน ร้อยเค ปุ๊บ ดึงลงกาวอย่างนี้นะครับ ผ่าน R ร้อย เค ดึงลงกาวนะครับ มันก็จะกลายเป็น ระบายนะอ่าเราถ้าทำการวัดผมทำการวัดแล้วมันจะมี สี่จุดหก โวลต์นะครับตรงนี้ ถ้าวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับมิเตอร์เข็มก็เหลือ สี่จุดสี่ ครับ อ่าทีนี้ยังไงครับ อ่ามองผิวเผินก็ปกติใช่ไหมครับ วัดแรงดันตกคร่อมนะครับ ปกติครับ สี่จุดสี่ สี่จุดหก ถ้าคร่อมตรงนี้นะครับ วัดคร่อมตรงนี้นะครับ แต่ แล้ววัดกระแสนะครับดูนะวัดกระแสจะได้เท่าไหร่ครับ วัดกระแสมันจะได้ แปดสิบแปด ไมโครแอมป์นะครับ มิเตอร์ดิจิตอล แปดสิบแปด ไมโครแอมป์ มิเตอร์เข็มได้ สี่สิบห้า ไมโครแอมป์นะครับ มาดูนะครับ ถ้าวัดได้ แปดสิบห้า สี่สิบห้า ไมโครแอมป์ เราเอาอย่างต่ำมาคิดนะครับ เอาอย่างเข็มมาคิดก็แล้วกันครับ สี่สิบห้า ไมโครแอมป์ เรามาคิดดูว่าความจริงมันจะใช่หรือไม่ครับ เมื่อเราต่อ เมื่อเรายังไม่ได้ต่อ R นะครับ มันมี กระแสแค่ ยี่สิบ ไมโครแอมป์เองนะครับ แต่เราพอต่อ R เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ในความเป็นจริงแล้วมันควรจะต่ำกว่า ยี่สิบ ไมโครแอมป์นะครับ อาจจะเป็นสักสิบกว่าไมโครแอมป์นะครับ แต่ดันความ กระแสกลับสูงขึ้นมานะครับ เป็น สี่สิบ สี่สิบ เป็น สี่สิบห้า ไมโครแอมป์ขึ้นมาได้อย่างไรครับ แสดงว่ามันเป็นผีแล้วนะครับ อันนี้ ถูกไหมครับ จริงๆแล้วช็อตลงกาวนี่ต้องได้มากกว่านะครับ แต่กลับได้ ยี่สิบ ไมโครแอมป์ แต่เวลาต่อ R ร้อย เค เข้ามา R ร้อย เค ตรงนี้เข้ามาจำกัดกระแสอีกครั้งหนึ่ง กระแสก็ต้องต่ำลงใช่ไหมครับ ประมาณสักสิบไมโครแอมป์อะไรอย่างนี้ แต่บันดันกระแสเพิ่มขึ้น ครับ ทีนี้เราจะคิดยังไงให้ชัดๆครับ เราก็ต้องใช้วิธีคิดนะครับ ใช้สูตรคิดนะครับ สูตรคืออ่า สูตรคือไงครับ สูตรคือ สูตรหาค่าโวลต์นะครับ เท่ากับ I คูณ R นะ โวลต์ก็คืออ่านี่คือโวลต์นะครับ นี่ I ก็คือกระแสนะครับ R ก็คือ ความต้านอ่า อ่า resistor อ่าความต้านทานนะครับ อ่าทีนี้ เราก็เอามาคูณกันนะครับ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับ อ่าไปที่ accessory นะครับ แล้วก็คลิก calculator เสร็จแล้วเราก็จะคลิกกันนะครับ คลิกไปที่ view คลิก scientist scientific นะครับ เรารู้กระแสมาแล้ว สี่สิบห้า ไมโครแอมป์ ทีนี้เราก็จะคิดนะครับ อ่า สี่สิบห้า ไมโครแอมป์ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวนะ ร้อย เค นะครับร้อย เค หนึ่งศูนย์ศูนย์ ร้อย เค ร้อย เค นะครับร้อย เค ก็ร้อยหนึ่งศูนย์ศูนย์ อี เอ็กซ์ กด อี เอ็กซ์ พี นะครับ ร้อย เค แปลว่าค่าใหญ่ขึ้นไปสาม สามจุดนะครับค่าใหญ่ขึ้นไปสามตัวนะครับ ก็บวกสามครับ บวกสามเสร็จแล้วก็ บวกสามนะครับเสร็จแล้วก็คูณนะครับ เท่ากับ I คูณ R นะครับ I คูณ R ก็เอาร้อย เค ขึ้นมาก่อนนะครับ คูณด้วย R คูณด้วย R R อันนี้ R ตรงนี้อะไรนะ เดี๋ยวเอาใหม่เลยดีกว่าครับ V เท่ากับ I คูณ R นะครับเราก็เอา I ขึ้นมาก่อนนะครับสี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวนะผมอันนี้ทิ้งไปก่อน สี่สิบห้านะครับไมโครแอม อี เอ็กซ์ พี นะครับไมโครแอมนี่ลบ หมายความว่าต้องเป็นจุดทศนิยมหกตัวนะครับให้ลดลงไปนะครับ ลดก็คือลบนะครับ E บวกก็คือเพิ่มตดตดตรงบวกลบนี่นะครับเป็น E ลบเอาหกตัวครับ หกตัวเสร็จแล้วก็คูณนะครับอันนี้คือสี่สิบห้าไมโครแอมแล้วนะครับทีนี้ก็คูณด้วย ร้อย เค ครับตรงนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อี เอ็กซ์ พี นะครับค่าใหญ่ขึ้นไปนะครับคือบวกครับสามตัวครับ K เท่ากับ ปึ๊บ สี่จุดห้า โวลต์ นะครับ หมายความว่าแรงดันตกคร่อมตรงนี้จะต้องมีประมาณ สี่จุดห้า โวลต์นะก็ถูกต้องใช่ไหมครับ กระแสผีนี่สามารถนำมาไปใช้ได้ด้วยครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ว่าผีแล้วไม่มีมีแต่มันมีระดับไมโครแอม สามารถเอาไปใช้ในงานได้นะครับเป็น logic หนึ่ง logic ศูนย์ให้ฐานนี้ได้เฉยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราเขียนให้เป็นเป็น sink นะครับ เป็น logic หนึ่งออกมาตรงนี้นะครับ และภายในนะครับต้องมี R pull up นะครับถึงจะสามารถทำให้เป็น sink ได้ เมื่อเราเขียนปุ๊บเนี่ย ความต้านทานภายในจะสูงมากนะครับ ดังนั้นระดับไมโครแอมตรงนี้ เข้าไปที่ขานี้ก็ไม่สูญเสียนะครับ มันก็เลย กระแสผีก็เลยใช้งานได้ด้วยนะครับ เอ่อทีนี้ ความต้านทานภายในครับความต้านทานภายในของเบอร์นี้นะ ความต้านทานภายใน ขานี้ครับ มันจะมี R pull up ภายในที่ สองร้อยห้าสิบ เค ครับ สองร้อยห้าสิบ เค นะครับที่เราคิดกันในบทก่อนนะครับ มีความต้านทานเป็น R pull up ภายในนะครับ ส่งไฟออกมาที่นี่ได้ยี่สิบไมโครแอมป์นะครับ สองร้อยห้าสิบ เค นะครับ เดี๋ยวนะคิดให้ดูครับ นี่นะครับ ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ตั้งนะครับ อันนี้เราจะหาอะไรครับหาค่า R R ก็สูตรก็คือ R เท่ากับ V หารด้วย I นะครับ โวลต์หารด้วยกระแสก็จะได้ค่าความต้านทานนะครับ เอาห้าโวลต์ตั้งนะครับหารด้วยกระแสครับ หารด้วยยี่สิบไมโครแอมป์ครับ ex อ่าเมื่อหารด้วยไมโครแอมป์ก็จะได้เมกะโอห์มนะครับ เห็นไหมฮะศูนย์เมกะโอห์มอันนี้สองร้อยห้าสิบ K นี่สองร้อยอันนี้ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ K เราก็เอาสองร้อยห้าสิบ K มาคิดเลยนะครับ กดเลยนะครับสองร้อยห้าสิบ K เอตรงนี้ จะหาความต้านทานภายในครับสองร้อยห้าสิบ K อ่า สูตรนะครับก็คือเราจะหาโวลต์นะครับ หาโวลต์นะครับ I คูณ R นะครับ I ก็คือตัวนี้ครับสี่สิบห้าไมโครแอมป์ R ก็คือตัวนี้ครับสองร้อยห้าสิบ K นะครับ เอาสองตัวนี้มาคูณกันเราก็ได้โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบนะสองร้อย สองร้อยห้าสิบ K สองร้อยห้าสิบ K ก็ E สามนะครับ สามตัวนะครับบวกสามตัว คูณด้วยสี่สิบห้าไมโครแอมป์ สี่สิบห้าไมโครแอมป์ ไมโครแอมป์ก็ exp ลบนะครับ ทศนิยมหกตัวลงไปครับให้เล็กลงไปหกตัว หกจุด เอ่อเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสองห้าโวลต์ครับ นี่ครับถูกต้องนะครับแล้วรวมกันนะครับ สี่จุดห้า นะครับกับ สิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับได้ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ซึ่ง เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเราใช้ วี ซี ซี ที่ห้าโวลต์เท่านั้น นี่คือแรงดันผีแน่นอนแล้วครับ อ่า อ่า ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแรงจริงกระแสจริงเท่าไหร่ครับกระแสจริงก็คือ I I หาค่ากระแสนะครับสูตรหาค่ากระแสนะครับ I เท่ากับ V คูณด้วยหารด้วย R นะครับเราก็จะได้ค่ากระแส นะครับวิธีคิดนะครับ ความต้านทานภายในมี สองร้อยห้าสิบ K นะครับ บวก อ่าบวกอีกข้างนอกที่เราต่อไว้นะครับ ข้างในเนี่ยมี สองร้อยห้าสิบ K นะครับเอาหน้าภายในนะครับ แล้วมาบวกอันนี้อีก หนึ่งร้อย K เป็น สามร้อยห้าสิบ K ครับ บวกอีกร้อย เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ K อ่า สามร้อยห้าสิบ K สามร้อยห้าสิบ K เอาห้าโวลต์หารห้า สามร้อยห้าสิบ K ครับ ห้าโวลต์ตั้งนะครับ หารด้วย สามร้อยห้าสิบ K เท่ากับเท่าไหร่ครับ โวลต์หาร K ได้มิลลิแอมป์นะครับ อ่า ศูนย์มิลลิแอมป์ ได้ สิบสี่จุดสองแปด ไมโครแอมป์ครับ กระแสจะต้องมี สิบสี่จุดสองแปด ไมโครแอมป์ครับ ไม่ใช่ สี่สิบห้า ไมโครแอมป์อย่างเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้บอกไว้ สี่สิบห้า เวลาวัด มันเป็นผีนะวัดได้ สี่สิบห้า ไมโครแอมป์ไม่ถูกมันต้อง สิบสี่จุดสองแปด ไมโครแอมป์ นะครับ แล้วโวลต์ตัวคร่อมมาครับ โวลต์ตัวคร่อมวิธีหาก็ โวลต์ตัวคร่อมนะครับ โวลต์ตัวคร่อมเราก็ อ่านี่หา สูตรหากระแสเมื่อกี้หากระแสไปเรียบร้อยนะครับอ่าสูตรหาถ้าจะหาค่าแรงดัน โวลต์นะครับเท่ากับ I คูณ R นะครับ สิบสี่จุดสองแปด ไมโครแอมป์นะครับ คือกระแสนะครับ คูณด้วย R นะครับ R ก็คือ หนึ่งร้อย เค นะครับ มันก็จะได้แรงดันตัวคร่อมเท่าไหร่ครับ คูณ หนึ่งร้อย เค นะครับเดี๋ยวนะ หมายความว่าตรงนี้มีจริงๆแล้วมันมี สิบสี่จุดสองแปด ไมโครแอมป์มานะครับ แต่มันเป็นผีมาถึง สี่สิบห้า ไมโครแอมป์นะครับ ทีนี้เราจะคิดค่าแรงดันตัวคร่อมตรงนี้นะครับ ว่าที่จริงแล้วมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ มันไม่ใช่สี่โวลต์นะครับ อ่าสิบสี่นะครับจุดสองแปดไมโครแอมป์นะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับไมโครแอมป์ก็ลบนะครับ คลิกตรงบวกลบตรงนี้นะครับแล้วก็หกตัวนะหกจุด อ่าคูณด้วยนะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อี เอ็กซ์ พี ใหญ่ขึ้นไปสามต้องเป็นบวก สามตัวเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สองแปด โวลต์ตรงนี้จริงๆแล้วต้องมีแรงดันตัวคร่อมแค่ หนึ่งจุดสี่สองแปด โวลต์ครับ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ โวลต์นะครับไม่ใช่ สี่ โวลต์ สี่จุดหก โวลต์นะครับ ไอ้ สี่จุดหก โวลต์นี่คือแรงดันผีนะครับ แต่ เมื่อมีแรงดันผีแรงดันผีก็สามารถเอาไปใช้ได้ในกรณีเป็น logic หนึ่งให้ทำอะไร logic ศูนย์ให้ทำอะไรได้นะครับ เพราะตรงนี้ความต้านทานมันสูงมันก็เลย กระแสตรงนี้ก็เลย สามารถใช้งานได้มันเข้าไปมันก็ไม่สูญเสียนะกระแสก็ยังคงไว้ แต่มันไม่เพียงพอที่ไปทำให้ตัว ELECTRONICS ทำงานได้นะครับแค่ระดับไมโครแอมป์นะครับ ผีมีจริงแล้วก็มีตัวตนแล้วก็สามารถใช้งานได้ในทาง logic ด้วยนะครับ แต่ไม่สามารถขับเคลื่อน ELECTRONICS ได้ อ่ายังไงต่อครับแล้ว ความต้านทานภายในแล้วครับ สองร้อยห้าสิบ เค ครับ เห็นไหม เราจะหาโวลต์ของมันนะครับ หาโวลต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มี R pull up ที่ขานี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ เค นะ เนี่ยต่อปุ๊บ สองร้อยห้าสิบ เค สองร้อยห้าสิบ เค นี่ก็ หาแรงดันตัวคร่อมจังหวะนี้นะครับจาก ห้า โวลต์นะครับมาถึงจุดนี้นะครับว่าจะมีกี่โวลต์นะครับคร่อมนี้แล้วก็มาคร่อมนี้ เอ่อได้กี่โวลต์ วิธีหาก็คือเอา สิบสี่จุดสอง อ่า โวลต์เท่ากับ I คูณ R I ก็คือ สิบสี่จุดสองแปด อ่า ไมโครนะครับไมโครก็ลบนะครับหกตัว คูณด้วยอ่า สองร้อยห้าสิบ เค ครับความต้านทานภายใน สองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี สามจุดขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้นสามจุดใหญ่ขึ้นสามตัวเท่ากับ สามจุดห้าเจ็ด โวลต์นะครับ อ่า สามจุดห้าเจ็ด โวลต์ อ่าตรงนี้ก็ได้อ่า สามจุดห้าเจ็ด โวลต์ครับ สามจุดห้าเจ็ด บวกกับ หนึ่งจุดสี่สองแปด นะครับ แล้วบวกเศษๆที่เราไม่ได้คิดมานะครับ ก็จะเป็น ห้า โวลต์พอดี อันนี้ก็คือให้รู้นะครับ เดี๋ยวตอนบทต่อไปจะมีการวัดแรงดันผีให้ดูนะครับ และกระแสผีว่าวัดอย่างไร ครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ